เรียนท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ผมจิรการเพชรชาติ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาตลาดและธุรกิจไทยในต่างประเทศ 2 ขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนาในครั้งนี้ การพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการในภูมิภาค เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพผู้ส่งออกไทย ด้วยข้อมูลการค้าตลาดภูมิภาคอเมริกา ลาตินอเมริกา ยุโรป CIS แอฟริกา และก็ตะวันออกกลาง โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการไทยรายใหม่ หรือผู้ประกอบการในภูมิภาคที่สนใจบุกตลาดทั้ง 6 ภูมิภาคที่กล่าวมานะครับ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์ รวมทั้งการจัดเตรียมตัว สำหรับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และผลักดันการขยายการค้าและการลงทุนของไทยในตลาดโลก จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Key to Connect เปิดประตูสู่โอกาสการค้าไทยในตลาดโลกครับ โครงการนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าและพัฒนาศักยภาพสินค้าไทย แนะนำให้ผู้ประกอบการใช้ข้อมูลทางการค้า ที่ได้ผ่านการคัดสรรและจัดหาจากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ หรือที่รู้จักกันในนามผอ.สคต.นะครับ ซึ่งข้อมูลการค้านี้จะได้ถูกรวบรวมและนำมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ www.ditp-overseas.com ซึ่งเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางการค้าของสคต.ในตลาดภูมิภาคอเมริกา ลาตินอเมริกา ยุโรป CIS แอฟริกา และก็ตะวันออกกลางนะครับ รวมทั้งข้อมูลทางการค้าของภูมิภาคอื่นๆ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี ออสเตรเลีย จีน อาเซียน เอเชียใต้ และโอเชียเนีย ซึ่งรูปแบบที่เผยแพร่เป็นลักษณะข้อมูลการค้า ข่าวประชาสัมพันธ์ สถิติการค้า แนวโน้มตลาด ช่องทางและโอกาส ทั้งภาพนิ่งนะครับ แล้วก็เป็นภาพเคลื่อนไหวแบบ motion graphic หรือรายการวิทยุออนไลน์ หรือที่เรียกว่าพอดแคสต์ ซึ่งเว็บไซต์นี้ เริ่มเผยแพร่มาตั้งแต่ปี 2563 แล้วครับ การจัดสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้น 2 วันนะครับ ระหว่างวันที่ 7 มิถุนายน ถึง 8 มิถุนายน 2566 โดยในวันแรกจะเริ่มจากการ คาดการณ์ความต้องการ ตลาดเพื่อให้กลยุทธ์การต่อยอดทางการค้าที่วางไว้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การวางแผนการวิเคราะห์โอกาสในการพัฒนาการค้าเพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนาการค้าสูงสุด และแนวทางในการปรับตัวเมื่อกระแสตลาดเปลี่ยนไปด้วยปัจจัยที่คาดไม่ถึง เพื่อให้ผู้ประกอบการมีความพร้อมอยู่เสมอ และวันที่ 2 นะครับ จะเป็นการนำเสนอภาพลักษณ์ของแบรนด์และสินค้าแก่กลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เห็นความสำคัญของภาพลักษณ์ ต่อยอดการค้า พร้อมกลยุทธ์การวิเคราะห์เครื่องมือ สื่อสารที่เหมาะสมกับกลุ่มตลาดหรือกลุ่มเป้าหมายนะครับ และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายด้วยข้อมูล การนำเสนอสินค้าแก่ผู้ซื้อ ผู้นำเข้า วิธีการเข้าหาผู้ซื้อ ผู้นำเข้าและการเตรียมตัวการเจรจาการค้า แนวทางการนำเสนอ และการวิเคราะห์เพื่อต่อยอดการค้าในการเจรจา เพื่อให้การเจรจาการค้าประสบความสำเร็จ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็คือตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากการเจรจาการค้า และการวิเคราะห์ข้อมูลการค้า โดยมุ่งเน้น ผู้ประกอบการรายใหม่ หรือผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์ในการส่งออก หรือความรู้การเจรจาการค้าระหว่างประเทศน้อย ซึ่งกิจกรรมนี้สำนักพัฒนาตลาดและธุรกิจไทยในต่างประเทศ 2 หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการไทยที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพตนเอง และติดอาวุธพร้อมต่อสู้ ในสนามการค้าระหว่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพเข้าตลาดได้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค แบบรู้เขารู้เราขายร้อยครั้งรวยร้อยครั้งนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กล่าวเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ